ไปเที่ยวปีใหม่ไปไหนมาไหนก็ขับขี่ปลอดภัยนะคะ คุณครูขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะแล้ว
เอาพระอ่อนไปกิน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับเซลแจนคนเดิมเพิ่มพูนคาร์เซ็นเตอร์นะคะ แล้ววันนี้นะคะน้องแจนได้มีโอกาสมาส่งมอบรถลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีคุณครูเหลือ สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ คุณครูเหลือ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจครับที่ได้รถคันใหม่ของเพิ่มพูนครับ
รถคันนี้คุณครูเหลือได้เห็นจากที่ไหนเอ่ย
ไปเที่ยวงานกาชาดตั้งใจจะไปเอาของเพิ่มพูนนั่นแหละเพราะไปเห็นมาแล้วครั้งหนึ่งที่เต็นท์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ตามมาที่งานกาชาด
ค่ะงานกาชาดเทิดพระเกียรติของชุมพรเราที่ผ่านมานะคะคุณครูได้มีโอกาสแวะเวียนไปที่บูธ
หลายบูธหลายบูธ
นะคะ อ๋อ <laughs> แล้วก็ได้
แล้วก็มาสนใจของเพิ่มพูน
ค่ะ
เพราะว่า ดูประวัติแล้ว จากหลายๆเต็นท์เขาว่าเพิ่มพูนนี้ดี
ค่ะ
จับรถในท้องถิ่นโดยส่วนมากก็เลยสนใจ
ค่ะ ก็ได้วางเงินมัดจำเลยบางส่วนที่บูธงานกาชาด
9,000 ครับ
9,000 นะคะแล้วก็เช้าอีกวันหนึ่งได้เข้าไปที่โชว์รูมที่สาขาไปวางเงินสดเลยนะคะแล้วก็เราได้ทำการโอนเล่มทะเบียนส่งมอบเรียบร้อยฟรีค่าใช้จ่ายนะคะนี่ค่ะเล่มทะเบียน
ครับก็รวดเร็วมากครับ3 วัน จบสิ้น
โอเค
กระบวนการ
แล้วก็มีบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านด้วย
ครับผม ครับผมเยี่ยมมากของเพิ่มพูน
นะคะ การบริการของฝ่ายขายของน้องแจนเอง
โอ้เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากเลยเป็นกันเองนะครับ
ค่ะแล้วก็มีอะไรอยากฝากบุคคลที่สนใจรถบ้างไหมคะ
ก็ฝากเพื่อนๆผู้ที่สนใจหารถมือสอง
ค่ะ
ในละแวกชุมพรก็ ของเพิ่มพูน ส่วนมากแล้วรถก็จะอยู่ในเขตบ้านเรานะครับประวัติก็สามารถติดตามได้ประวัติการใช้รถนะครับก็
ค่ะ ค่ะ โอเค
เป็นเรื่องที่น่าดีใจกับเต็นท์กับผู้ซื้อนะครับ
ค่ะ โอเคน้องแจนก็ขอขอบคุณคุณครูเหลือแล้วก็คุณครูอะไรนะคะ
ครับ บัญญาพร ครูบัญญาพร
คุณครูปัญญาพรด้วยนะคะแล้วก็ปีใหม่นี้นะคะน้องแจนก็ขอเป็นตัวแทนของทางเพิ่มพูนคาร์เซ็นเตอร์ชุมพรนะคะอวยพรให้รถคันนี้อยู่กับคุณครูแล้วก็ครอบครัวไปนานๆนะคะแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางเลยไปเที่ยวปีใหม่ไปไหนมาไหนก็ขับขี่ปลอดภัยนะคะคุณครูขอบคุณนะคะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาพระอ่อนไปกิน
โอเค
พระอ่อนไปกินนี่จะขึ้นรถ
เดี๋ยวไปพบกับบรรยากาศการส่งมอบรถกันเลยค่ะ บ๊ายบายกล้องเลยค่ะ
On them, we mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a. We mash up the place, turn up the bass and make them all.
Have fun. Skrillex ablaze the fire, make it run them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday.